ครับสวัสดีครับชาว YouTube ทั่วประเทศทั่วโลกเอาวันนี้มาถมให้ เสี่ยใหญ่ครับ เสี่ยใหญ่เสี่ยสินแก้ว สินแก้วพรมาไล่เอามาถมให้คนนุ่มโต้งนุ่มไหน มาถมเฮ็ดถนนอ้อมหน้าครับ ถมเฮ็ดถนนอ้อมหน้าเอาสิมาถมให้เสียเรา แฟน YouTube ทั่วประเทศทั่วโลกเอาจ่ายเงินทุกวันครับใครสนใจมาวิ่งได้ครับโทรหาสายป่าน6x2อยู่ เขาจะในว่างนุ่มตรงเอานุ่มตรงมา แลนอยู่นี่ครับ ดินประมาณ500เที่ยวเต็มบ่ เสียไงเราใจสปอร์ตเด้เพราะว่าเสีย สินแก้วพรมาไล่ซับคนนี้เราตั้งซื้อมวลเด้ คนนั้นแลนจวดจาดจวดจาดเข้ามาเอา ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเด้อหจก.น้ำสีรุ่งเรือง เบอร์โทร 0834035577เอา วิ่ง ไงกุ๊บ ผู้ใดอยากได้เงินสดเชิญเด้อจ่ายเงินทุกวัน เพราะว่าเสียมน้ำทิม จวดจาดจวดจาดทำให้เสียไงบริเวณนี้ อ้อมไปนี่ครับเป็นมองแลนออกกำลังกายเสียแล้วซื้อหน้าไม่ผล ประมาณห้วย ถ้าถมมันนี่หลาย ซื้อหน้ามาอีกประมาณ50ไร่ ห้วย โอ้เอา จวดจาดจวดจาดกินกอมกินกอม กินกอมแล้วคนเอา ไงจวดจาดจวดจาดเสียแหลมตัวนี้ไหม เสียแหลมกินกอมเลยอ๋อ โอ้ไงปุ๊บคนลมตรงไปแล้ว โอ้ ยังไง ไงปุ๊บผมเอาน้ำมันมาส่งรถไถ ก็เลยรีวิวจังหน่อยอัปเดต เสียแหลมกินแล้วรถติดหลายค่ายได้เสียแหลมเนี่ย สายแข็งสายแท้สายแบกเอาแต่ตอนนี้เป็นงานเที่ยวครับงานเที่ยวงานเที่ยว งานเที่ยวจ่ายเงินสดแบงใด โอ้วานผู้ใดเสียแหลมตัวนี้สวัสดีครับ เอามือแรงเนี่ยจังเช็คเที่ยวเด้อ
ได้มือแรกก็ได้เนาะ
ฮะ แมนแมน ตอนแรกเดี๋ยวจ่ายเงินทุกวันเลยผมไม่เสียไงที่เต็มบ่นี่500เที่ยวนี่ พอดีผมมันเรียนออกกำลังกาย
500เที่ยว ผมแค่ นอน
แมนผมอ้อมไปนี่คนบ่ถมในหน้าเด้ผมพอดีไปแต่เรียนออกกำลังกาย แมนที่แรกเราว่า300เต็มบ่จักว่าถมไปเรื่อยๆ เราว่ายากดอกเสียไงเราชั่ว ของแท้ว่ามีถือโกงแล่นอยู่นี่ได้เงิน
ว่าแต่ดินบ่เบิดเด้อ
ดินบ่มีหมดสวเสมหาจนได้ของแท้ <laughs> เอาบริเวณนี้ครับ แล่นลงไปสวเสมนี่ตักดินนี่ บ่อึด หาจนได้บ่มีก็ซื้อโฉนดขุดครับเพราะว่าสวเสม ใจปั้มเนี่ยเอาสวัสดีครับอยากได้เงินสดมาวิ่งได้เลยครับ ส่วนบริเวณนี้โจหาแล้วเราต้องแต่งทางไปเลยครับเพราะว่าให้ ไถหน้าปรับไปเพราะว่ารถจังสิเฮ็ดได้เพราะมันหน้าเป็นขี้ตะโลก มันบ่มีเขาเลยมันแรง เสียเราบ่ได้เป็นหยังเราบ่ได้ ว่าแรงบ่แรงเราบ่ได้ยุ่งเกี่ยวเพราะเรา คนมีเงินเนาะครับเสียใหญ่ใจสปอร์ต ให้โบนัสลูกน้องเป็นเครื่องล้านเนาะเครื่องจ้างหมอลำมางานบางปีไม่เชิญผมมากินน้ำ กับกำนันคนบริเวณนี้ไถออกก่อนยังเสียวดินแล่นเข้ามาได้เพราะว่ามันเป็นขี้ตะโลก ไถให้เรียบร้อยเอา ท่านผู้ชมเอ้ยสวัสดีครับผมผลบุญเทียมกำลังมาเอา จวดจาดจวดจาดโอ้สวเสียงจ่ายเงินทุกวันครับเชิญได้เลยนะครับ